สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่าจากเงาเงียบ ที่ที่เรื่องเล่าไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่คือสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้จริง คืนนี้ ผมขอพาทุกท่านเดินทางสู่ดินแดนหนึ่ง ที่แม้คุณจะใช้ตาเปล่ามองเห็นเพียงป่าธรรมดา แต่ใครหลายคนบอกว่า ที่นั่นมีประตู ประตูที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์ กับโลกของพญานาค ดินแดนแห่งนั้นมีชื่อว่าคำชะโนด ป่าศักดิ์สิทธิ์กลางน้ำที่ไม่มีวันจมหาย สถานที่ซึ่งไม่เคยมีน้ำท่วมรุกเข้าไปได้เลยแม้แต่นิ้วเดียว ทั้งที่อยู่ในพื้นที่ลุ่ม และล้อมรอบด้วยแหล่งน้ำ ลองจินตนาการตามผมนะครับ คุณขับรถลึกเข้าไปในอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี สองข้างทางเป็นไร่นาและบ้านเรือนชาวบ้านที่ดูเงียบสงบ ไม่มีแสงเมือง ไม่มีความวุ่นวาย แต่พอคุณเลี้ยวเข้าสู่ถนนที่นำไปสู่คำชะโนดเท่านั้นแหละ บรรยากาศจะเปลี่ยนทันที จากถนนธรรมดาจะกลายเป็นถนนที่รายล้อมด้วยป่า มีต้นไม้สูงใหญ่ล้อมรอบ และเมื่อถึงหน้าทางเข้า คุณจะเจอสะพานไม้เล็กๆ ที่เชื่อมจากโลกภายนอกเข้าสู่เกาะแห่งคำสัญญา ว่ากันว่า ก่อนจะก้าวข้ามสะพานเข้าสู่คำชะโนด ให้คุณใจเย็น ตั้งสติ และหากมีอะไรอยู่ในใจ อย่าคิดท้าทายเด็ดขาด เพราะนี่คือสถานที่ที่ชาวบ้านเชื่อว่า เป็นดินแดนของพญาศรีสุทโธ ราชาพญานาคผู้ครองเมืองบาดาล และนางนาคี ผู้ครองใจของทวยเทพ คำว่าคำชะโนดมาจากสองคำครับ คำแปลว่าดินแดน ชะโนด คือต้นไม้ชนิดหนึ่งที่หน้าตาคล้ายปาล์ม รวมความหมายคือ ดินแดนแห่งต้นชะโนด ซึ่งในความเชื่อโบราณ ต้นชะโนดเป็นต้นไม้ของพญานาค ขึ้นเฉพาะในที่ศักดิ์สิทธิ์ และใครก็ตามที่คิดจะโค่นหรือตัด มักจะเจออาเพศบางอย่างเสมอ หลายปีที่ผ่านมานี้ ผู้คนจากทั่วสารทิศ กรุงเทพ เชียงใหม่ นครศรีธรรมราช เดินทางมาที่นี่ บางคนมากราบไหว้ บางคนมาขอโชคลาภ บางคนมาด้วยใจศรัทธา แต่กลับได้บางสิ่งกลับไปมากกว่านั้น ผมไม่ได้พูดถึงเงินทองนะครับ แต่พูดถึงประสบการณ์ที่มีคนเล่ากันว่า เขาเคยพบกับแสงสีทองลอยอยู่กลางป่า เคยได้ยินเสียงเลื้อยขนาดใหญ่ลากผ่านหลังต้นไม้